ครับ
อ่ะไบรท์ก่อน
เตรียมตัวอะไรเพิ่มบ้างเหรอครับ
ใช่
ผมว่าน่า
ปรับตัวอะไรบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ก็คงเหมือนต้องปรับเวลาอีกรอบครับเหมือนช่วงก่อนเราได้แบบมีเวลาพักเยอะขึ้นเพราะว่าแบบด้วยงานบางทีมันก็ยังทำไม่ได้พักไว้นู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
จ้ะ อืม ครับ
จริงๆเราก็มีเวลาพักเยอะเหมือนกันนี่แต่พอกลับมาเป็นช่วงแบบปกติขึ้นแล้วไงก็โอ้โหไม่ได้งานก็ไม่ได้น้อยนี่หว่า
อืม จ้ะ อ่า
<laughs> ก็ต้องแบบเตรียมตัวคือเตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียม
ครับ
พวกงานทุกวันให้พร้อมมากขึ้นจากช่วงก่อนครับ
หยอดน้ำมันหน่อยหนึ่ง
อะไรอย่างนั้น
พอเครื่องมันอาจจะฝืดตอนเราได้ <laughs> ตอนเราได้พักไปหน่อยหนึ่ง
เยอะๆเลย
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องวินละครับเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนเหมือนกันเนี่ยแหละครับแต่ว่านอกจากจะเตรียมเตรียมร่างกายเตรียมตัวเองก็ยังเตรียมจมูกมาให้พร้อมด้วยเพราะว่าโดน
จ้ะ อืม
swab ทุกวันเลย
<laughs>
ครับ
เตรียมรูจมูกของเรา
เตรียมรูจมูกให้โล่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะสวอปทุกงาน
ทุกงานครับ
ถูกครับ
ทุกวันเลยนะเนี่ย
ผมช่วงนี้
ทุกวัน
ใช่
ใช่ไหม
จริงครับใช่
ใช่ swab ทุกวันเลย
ทุกวันเนาะ
สัตว์จริงเลยนะครับยังยังถ่ายทำกันอยู่ครับ
ยังถ่ายทำกันอยู่
ยังถ่ายทำกันอยู่ครับแล้วก็ feedback ไม่
feedback
อืม
ก็ก็เห็นเห็นแฟนๆมีรอติดตามอยู่
เห็นเห็นบ้าง อ่า
ครับ
รอดูอยากดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี feedback เห็นในช่วงที่แบบเออพอมีนิตยสารที่ว่าเราไปถ่ายกัน
จ้ะ
อืม
เออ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 
ที่ออกมาเป็นแพ็กสี่คนก็จะมีแบบ feedback เข้ามาบ้างไงก็มีเห็นบ้างครับ
ครับ ก็ตาม
ครับ
ทวิตตงทวิตเตอร์เขา
ใช่ฮะ
ใช
ก็มีการแบบว่า
่
ใช่ครับ
ติดเทรนด์ติดอะไรกันอยู่นะ
ใช่
ใช่แต่ว่าจะได้ชมเมื่อไหร่คิดว่า
ครับ
ไม่นานเกินรอครับ
ไม่นานเกินรอ
ครับ
แอบบอกได้ไหมถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
เกินครึ่งแล้วครับเกินครึ่ง
เกินครึ่งแล้วเนาะทันกันไหมตอนเวอร์ชันแรกทันไหมถามตรงๆ
อยากดูตัวเองเหมือนกัน
ทันนะ
ผมไม่ทัน
จริงเหรอ
ผมทันผมทัน
อืมผมไม่ได้ดูครับ
ทันตอนเอ่อไต้หวันเวอร์ชันไต้หวันทันอยู่
อืม
แสดงว่าเด็กมากแล้วตอนนั้นอะ
เด็กมากก็คือพอดีที่บ้านตอนนั้นเหมือนพอมัน fever ทั้งเมืองบ้านเราก็ติด fever ดีกับเขาไปด้วยก็เลยแบบ
เออใช่ เราก็ค่อนข้างจำความรู้สึกได้เนาะเพราะตอนนั้นดังมากเวอร์ชันไต้หวัน
ใช่จำได้จำได้อยู่ครับ
อืม
เนาะเนาะ
จริงครับ
อืมอืมอืม
โอ้ทุก
รู้สึกเหมือนเป็นองค์กรอะไรสักอย่าง
ครับ <laughs> คำถามจริงจัง
<laughs> เป็นจาก
เออครับก็จริงๆเราก็ช่วงนี้งานก็เริ่มกลับมาได้ทำกันมากขึ้นครับก็จะมีโอกาสได้เจอแฟนๆผ่านออนไลน์มากขึ้นแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ ครับ
ครับ
ตอนนี้ครับแล้วก็จริงๆเราก็ยังอยากเจอแฟนๆตัวเป็นๆอยู่เหมือน
จริง
จ้ะ
กันครับก็เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก็เดี๋ยว
ครับ
อืม
น่าจะได้กลับมาเจอกันครับผม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็มีช่วงหลังๆที่เริ่มจะมีอีเวนต์เล็กๆยังพอจัดได้แล้วที่ได้เจอแฟนๆตัวเป็นๆบ้างแต่ก็
อ่า
อ่า
ครับ
ยังแบบยังไม่ได้แบบมีอีเวนต์ที่แบบโอ้โห
ครับ
เจอแฟนๆ
เจอหลายๆคนได้
อ
เยอะๆพร้อมๆ
ครับอืม
ืม
กันอะไรเงี้ยก็รอคอยอยู่ครับ
ครับ ผมก็มีเข้าไปกดไลค์ใน Twitter
อ่
อืมมี
บ้างมี
า
บ้าง
ตอบ
อืม
มีบ้าง
แฟนๆบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
ครับ อืมไบร์ทล่ะ
มีบ้างครับมีบ้างครับ
อืม
มีบ้างเนาะก็ไม่ไม่ได้ถือว่าสักหายไปสักทีเดียว
เช่นกันครับครับผม ครับ
ครับอืม
ขึ้นปกอะไรไป
มี
มีหลายเล่มเหมือนกัน
หลายเรื่องอืม
หลายเรื่องเหมือนกันเนาะหลายเรื่องเหมือน
ใช่ใช่
ใช่
กันเนาะพี่องเห็นเขาแชร์กันหลายเรื่องเหมือนกันอะไรนะ
เรื่อยๆครับมีเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
มีเรื่อยๆจริงๆก็หลังๆทำแล้วเริ่ม
อืม
เหมือนว่าเขาเรียกว่าไงอะเอ่อ เริ่มคุ้นเคยขึ้นนะครับ
คุ้น
อ่าคุ้น
ใช่ช่วงแรกจะ
เคย
เคย
มีเกรงๆบ้างแต่ตอนหลังมันก็
เออช่วง
ใช
แบบเริ่ม
แรกเราอาจจะไม่ค่อยได้
่
ใช่ใช่ใช่ครับก็
ทำใช่ไหม
อืมอืม
แบบเหมือนเข้าใจมากขึ้นว่าแบบต้องลูกค้าต้องการอะไร
อืม ครับ เออ
เอ่อแบรนด์นี้หรือว่าแบบ
ครับ
ช่างภาพคนนี้อยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้าใจ
อืม
อืม
มากขึ้นครับ
ครับวินล่ะครับ
ครับ เอ่อของผมก็รู้สึกสนุกนะครับเพราะว่าจริงๆการถ่ายแต่ละแฟชั่นเซ็ตเนี่ยครับเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนลุคผมพยายามจะได้ให้ผมเป็นในลุคลุครูปแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกสนุกกับตรงนั้นไปด้วยครับผม
เออ ครับ อืม หลากหลายมากขึ้นอืม อืม
อย่างอย่างอย่างเล่มที่ผ่านมาก็มีแบบให้วินสักบ้างเปลี่ยนลุคตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกสนุกดีครับ
อืม ใช่ ดูเท่ๆแมนๆดิบๆหน่อยอย่างนี้เนาะ
ใช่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 ครับ
เออชอบไหมจริงๆแล้วชอบไหม
<laughs> ชอบนะชอบนะสนุกสนุกชอบว่าจะไปสักทั้งแขนเลยครับเออล้อเล่น
สักๆชอบไหม ชอบเนาะ เออ ไม่ไม่เอาอย่าใจเย็นๆก่อน
<laughs> อันนี้ตอบ
ไบรท์ก่อน
ตอบหลายครั้งมากเลยแต่ยังยืนยันประเทศเดิมครับอยากอยากไปญี่ปุ่นครับ
จ้ะ เนาะ
อยากไปญี่ปุ่นมากเป็นประเทศที่แบบ
อืม
อืม
ส่วนตัวก็อยากไปเที่ยวด้วยอยู่แล้วชอบเมืองชอบผู้คนแล้วก็ยิ่งรู้ว่ามีแฟนๆชาว
ครับ อืม
อืม
ญี่ปุ่นแบบชื่นชอบเราเราก็อยากไปเจอเขาครับ
อ่า หูยจะไปไหวไหมอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวต้องลองดู
เขาจะต้องมาดักรอแน่เลยอ่ะถ้าไปจริงๆอ่ะไบร์ทอ่ะนี่พูดตรง
<laughs> ยังไม่ได้ตั้งแต่เรา
อืม
ตั้งแต่ซีรีส์ on มาก็ยังไม่ได้ออกไปนอกประเทศ
เออ
ใช่ยังไม่
เลยครับยัง
เออ
ได้ไปไหนเลย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบจะประมาณไหน
แต่ญี่ปุ่นไปกี่ทีก็ไม่เบื่อเนาะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเลยครับ
จริงครับจริง
เนาะอากงอากาศอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
ใช่
น่า
ถ่ายรูป
อาหาร
ไปนะครับ
สวยครับ
ครับ
ครับวินละครับ
ใช่จริงๆเหมือนกันเลยครับอยากไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็อยากไปทานอาหารอยากไปเจอแฟนอยากไป
อืม อืม จ้ะ
อืม
สัมผัสบรรยากาศที่เคยไปด้วยครับผมอืม
ครับ ถ้าถามว่ากิจกรรมที่อยากทำตอนนี้คืออะไรหลังจากเปิดประเทศกันแล้วเนี่ย
เที่ยว
อืมไปเที่ยว
<laughs> เนาะ
<laughs> ครับ
ใช่
ไปเที่ยวเนาะ
ใช่ใช่อยากไปเที่ยว
ใช่
เออ
เหมือนกันครับ
เพราะเราคู่กัน The Movie กำลังจะออนในโรงภาพยนตร์ไทยแล้ว
ครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างจ๊ะ
ครับ
ดีใจมากๆครับ
<laughs> ในที่สุด
ดีใจมากในที่ส
<laughs> ในที่สุดุก็ได้ออน
ด ในที่สุด
ใช่เพราะว่าอยากให้อยากให้แฟนๆชาวไทยได้ดูแล้วอยากแฟนๆ
ใช
อืม
ญี่ปุ่น่ชาวเออแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้ดูแล้วเห็นเขาเขา happy แล้วก็อยากให้แฟนๆชาวไทยของเราได้แบบ
ครับ อืม
happy กับเขาบ้างตอนนี้ญี่ปุ่นดูไป
อืม
อืม
นานแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
วินล่ะ
ใช่เหมือนกันก็คืออย่างที่บอกในที่สุดก็ <laughs> แฟนๆชาวไทยก็จะได้ดูแล้วครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ไปดูกันครับผม
ในที่สุด เออ
ครับผม
อืม
feedback ชาวญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเพราะเขาได้ดูก่อนแล้ว
โอ้ดีดีดีมากครับชาว
โหยดีมากนะดีมาก
ถึง
ญี่ปุ่นดู
ดีมาก
ตัวเราเป็นไงบ้าง
happy มากคือเราเราก็มีเห็นแบบ แค่แค่เห็นในวันวันที่เข้าโรงวันแรกแล้วเขาแบบต่อ
ครับ
อืม
แถวกันยาว
ใช
โอ้
ออกมาห่น้าโรงหนังเพื่อซื้อซื้อตั๋วหนังเรานี่เราก็ happy มากๆเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ อืมอืม อืม
ใช่
ขนลุกเนาะ
ผมรู้ครับ
ครับมากๆครับ
ชื่นใจอ่ะ
ใช
ขอบ่คุณครับ
จริงในฐานะที่พี่เห็นเรามาตั้งแต่ แรกเริ่มอย่างเงี้ยเราก็โอ้เราก็ชื่น
<laughs> ตั้งแต่ตัวเท่านี้
เด็กไป
ใจไงเด็กไปเธอ
เอาครับผม
เด็กไป
ฉันเห็นเธอตัวเล็กกันนิดเดียวเออเราก็ชื่นใจแทน
อืมครับก็ตอนนี้คงเป็น เอฟ โฟร์ แล้วเนาะที่ที่อยากจะให้แฟนๆรออีกนิดนึงครับใกล้ๆจะน่าจะใกล้ได้ดูแล้วล่ะครับก็อยากให้รอติดตามครับผม
ใช่ใช่ครับ ครับ
กดอะไรใส่ตะกร้ารอไว้บ้างดีจ้า
อืม
จริงๆผมอะอยากกดเป็นพวก costume แบบอยาก costume แบบใน
Costume
Squid Game อะไรอย่างเงี้ยชุดวอร์มอะไรสีเขียวของเขาอะ
อ่า อ่า
เตรียมรับ festival อย่างเงี้ยเหรออืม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 
เออใช่แล้วแบบใส่ชุดไปถ้าเกิดได้มีงานจัดเราก็อยากใส่ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
อืม ครับ
แล้วก็ร้องเพลงหมุนกงว่าด้วยเนาะ
<laughs>
พีอาซึมนีดา อ่า
อ่า
แบบนี้ไบร์ทล่ะครับ
ครับ ของผมเอ่อ คิดว่าน่าจะเป็นซื้อของขวัญให้ให้แบบคนใกล้ๆตัวเลยครับอาจจะเป็น skincare อะไรเงี้ยแบบขึ้นปี
อ่าครับ
จ้ะ
ใหม่เปลี่ยนครีมหน่อยจะได้แบบ
อืม
เออ
หน้าอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างหน้าจะได้แบบเด้ง
ไบรท์ขึ้น
bright ขึ้นครับ
ไบรท์สมชื่อคนให้
ครับผม
แบบนี้
อะไรอย่างนั้น
วิน
ครับ
เดือนหน้าวันเกิดไบรท์
อืม
ครับ
วินเตรียมกดสินค้าแนวไหนใส่ตะกร้าให้ไบร์ทเขาบ้างจ้า
โห
เฮ้ยทำจริงยัง
ยัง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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม
เอ่อ
เขาชอบอะไรไบร์ทเขาชอบอะไรปกติแล้ว
อะไรดีนะ ตอนนี้คือเขากำลังแต่งบ้านอยู่ครับ
ชอบ อืม
แต่งบ้
ถ้าเกิดถ้าเกิด
อืม
าน
ว่าจะซื้ออะไรให้ก็คงจะเป็นของที่เอาไปใช้งานได้จริง
อืมอืม
ครับเอาไปใช้ในบ้านอะไร
อืม
ดี
อย่างเงี้ยครับผมอืม
อืม
แบบหม้อทอดไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เอออาจจะ
ก็ดีนะ
อะไรอย่างนั้น
ก็ดีนะ
ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย
ตู้เอ้ยตู้เย็นดีตู้เย็นดีหาตู้เย็น
อะไร
ทีวีเจ็ดสิบห้านิ้วแปดสิบห้านิ้วร้อยนิ้ว
ทีวี อืมเอาไปเลย
อยากได้โปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ
โปรเจคเตอร์เลยเหรอ
โปรเจคเตอร์
อ่าฉันชอบที่เธอก็ขอเขาเลย
เอาเครื่อง
ชอบที่ถ้าเกิดไทยไม่ได้ก็ขอเลยจ้ะ
เอาอะไร
ชุดเครื่องเสียง
ชุดเครื่องเสียง
อืมยังห้อง
เอาระดับนั้นเลยเหรอ
ดูหนังยังไม่มีเครื่องเสียง
ไม่เป็นไรผมเกิดหลังเขาเดี๋ยวผมให้ไปก่อนเลยว่า
ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อน
แล้วถึงตาฉันเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดู
เราบินมาเก็บ ครับผมช่วงนี้นะครับก็เริ่มคลาย ช่วงนี้นะครับก็เริ่มคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนครับ
ครับผมขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผ่านพ้นวิกฤตนี้อย่างที่พี่ไบร์ทบอกก็เดี๋ยวมาเจอกันครับ
เจอกันครับ